อืม
พอเป็นเพลงนกจ๋าบัดนี้ โธ่ ผู้นั่นก็มาห้องผู้นี้ก็มาห้อง นั่งอันหนึ่งอยู่อำเภอ ยังก็คือ อำเภอยังเลี้ยวเขาไปหัน มาสมัคร
ค่ะ
เพราะนักมาอยู่นี่ต้องเต้นก่อนได้เซอร์กันมันเปิดผู้น้อย
อืม
ให้ห้องเพลงให้ฟังนกจ๋าแล้วมันห้อง รับก็รับแต่เต้นบ่ได้ ก็ซอยจัดเสื้อผ้าเขาแนวอื่น เพราะวันผู้น้อย
อืม
บาดนี่ออกมาห้องเพลงนกจ๋าตัวขึ้นตัวขึ้นท้องใสนี่แหละ ใช่ละอีนกจ๋านั่นอีนกจ๋าอีนกตัวที่น้อยนะ
อืม
ผมแต่งเพลงค่อยหักจากเสียงพิณไหคู่ดาวนครแต่งเพลง อย่าให้เหมือนนกขมิ้นไห
ค่ะ
เลยตั้งชื่อให้เลยว่านกน้อยอุไรพร เอาชื่อนกน้อยมันใส่ตามมันใส่บอกไว้
อ๋อ อีนก อีนก
ไม่อีนกตัวน้อยนะ
ค่ะ
อุไรพรน่ะชื่อเล่าอุไรศรีหวงศ์
อ๋อ ค่ะอืม
เอาพรสัมผัสเจ้าของไปใส่
ค่ะ ก็แสดงว่าแม่นกน้อยก็มาจากวงเพชรพิณทองคือกัน
ผมแล้วตั้งชื่อ
ค่ะ
ให้สิว่าหยังก็ว่าไป
อืม
ว่าบ่แมนก็บ่แมน
ค่ะ นอกจากแม่นกน้อยมีไผอีกค่ะสมัยนั้น วงดนตรีเพชรพิณทองที่นักร้องดัง ๆ จุดขายของวงอะค่ะ
วิเศษเวนิกา
ค่ะ
เอกอิสระบ่มีเอกอิสระไปถ่ายหนังไปเฮ็ดบ่ดีบ่งามเลยนะชื่อเขาใส่เอกอิสระมาแต่เขาเป็นนักร้องสตริง
อืม อืม
มันอยู่ของผมต้องเป็นลูกทุ่ง
ค่ะ
นี่แหละผมจึงบอกว่า เพลงแบบนี้เขาเอ่นว่าลูกทุ่งอีสานไม่ใช่ลูกทุ่งหมอลำ